เตรียมย้ายถิ่นฐานอีกครั้งหนึ่ง ความสนุกมันเริ่มขึ้นละ มาเรียนครับผมมาเรียนหอลำนวนหนึ่งชุดนิสิตที่จริงใจ
ถ่ายหมาได้ตั้งสามตัวไม่เหรอ
ไม่บอก อะไรเลย เตรียมย้ายถิ่นฐานอีกครั้งหนึ่ง จะใช้เวลานานมาก ทั้งการปรับตัวเข้าหาเพื่อนๆ การเรียนในวิชาต่างๆ จะต้องใช้เวลาเตรียมใจนะทุกคนนะ บ๊ายบายเจ้าเขียว ขอไปดูเครื่องบินก่อน ที่จริงเรามีเป็นสิทธิ์ในการเข้าเล้าอยู่ โอ้ my god คนเยอะมากชิบหายเลย
Look at this dude.
นั่งเปื่อยในเราก่อน คนเยอะมากคนนี่ขนาดในประเทศนะ รู้สึกถึงความร้อนและความอุ่น ถอย ห้าโมงสี่นาที ความสนุกมันเริ่มขึ้นละ หยุดเวลาได้ มาในฐานะนิสิตท่านหนึ่งที่จริงก็ท่องเที่ยวแหละแต่ว่ามาเรียนครับผมมาเรียน อันนี้คือหอ หอตรงข้ามมหาลัยนะครับผม แล้วก็วาร์ปมาวัน ที่สี่เลยนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเข้าหอแล้วนะทางมอผมเข้า หอที่ห้าถึงเจ็ดนะครับผม ห้าถึงเจ็ดวันที่แปดจะเป็นการเรียนปรับพื้นฐานนะครับผม เดี๋ยวไปดูช่วงเข้าหอกันเลยนะครับผมไปพรุ่งนี้เจอกัน อ๋อ
สวัสดีค่ะ ให้เขามาดูพัดลมเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อ
นี้ส่วนกลาง รอการเคลื่อนย้ายอันนี้ทำความสะอาดตู้เย็นทุกวันศุกร์ตรงนี้คือตรงไหนนะ
เอฟ โฟร์ ค่ะเอ้ย
เอฟโฟร์
เอฟวัน
โรงอาหารอยู่ชั้นสองเรื่องวุ่นๆของนักศึกษา เตรียมปีหนึ่ง
เหตุผลที่ผมเลือกมาเรียนที่นี่ก็คือหนึ่งเรื่องสภาพอากาศคือสภาพอากาศมันตรงปก แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือที่เนี่ยมีการใช้การเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษทุกคนด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆก็เลยทำให้ผมเลือกมอนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมนอกจากสองข้อที่ได้พูดถึงไปแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่ อยากจะพูดก็คือเรื่องของดราม่ากับเพื่อนทุกคน เพราะว่าเนื่องจากตอนมัธยมอะเรามีดราม่ากับเพื่อนเยอะ และทีนี้ตอนมหาลัยเราก็อยากจะแก้ทุกอย่างแบบเหมือน reset ทุกอย่างใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ญาติผมบางคนจบจากที่นี่ด้วย ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการตัดสินใจของผมนะครับ
เฮ้ยโรงอาหารนี่ก็เลิศอยู่นะเออ ถ้าเปิดเทอมมันจะเย็นกว่านี้ แล้วคนก็จะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำมีทั้งข้าวราดแกงบะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวนะผมขาหมูฮ่องเต้ครัวรสแซ่บ ร้านครัวที่มาเมืองใต้เออ อาหารใต้คือชอบอันนี้อะไรครับผม
อันไหนคะนี่เป็นไข่ซอสค่ะ
ยำไข่ คั่วกลิ้งไก่หนึ่งไข่ซอสอีกหนึ่งครับผม หลอยแรงแน่นอน ขออนุญาตสแกนครับ
มาส่งที่ร้านได้ ต้มยำปลาชามละยี่สิบบาท
ใหญ่ใหญ่กว่าไอ้นี่มอบูรพาอร่อยแต่
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยชิมดิแมว
อร่อย
อ๋อ
อาหารใต้อร่อย
ชอบเพราะมันไม่มีหมูเยอะไง
ไก่นี่ไก่หมดเลยลูกร้านโน้ตไก่หมดเลย
เขาบอกว่าถ้าเรียนเอกอิงอ่ะก็มีเรียนจีนด้วย เอ็ม โอ ยู บอกมียูนนานต้องอยู่ที่สำนักของเป่าหลงอ่ะไปคุยกับสำนักว่าเขาส่งไป sign contract กับมหาลัยไหนที่จีนอ่ะ
เอ็ม เอฟ ยู ยี่สิบห้าปีแล้วสินะถ้ารวมปีเราก็ยี่สิบหกปี
รู้อยู่ชั้นไหนนะครับ
ห้องประชุมประดู่แดง
เข้าไปข้างในมาไม่ทัน
อ๋อสกลอีกสำเภาทู
ถ้าถ้ารถเจมคนมันจะเยอะตอนกี่โมงอะพี่
ช่วงเริ่มเรียนเช้ากับช่วงเย็นครับถ้าช่วง
เย็น
อ๋อ
กลางวันอาจจะว่างเพราะเด็กจะอยู่ในอาคารเรียน
กลางวันก็เบา ใน
อ๋อโอเค
อ่าหลังจากเลิกเรียนก็จะเยอะปล่อยตามปกตินะครับสองนาทีออกมาคันนึง
อ๋อสองนาทีสองนาที
คันนั้นมันจะวิ่งสิบแปดรอบเนี่ยสุดท้ายมันจะหมดสองทุ่มห้าสิบ ถ้าหลังจากมันสองทุ่มห้าสิบถ้าไม่อยู่ที่ป้ายสแควร์นี้ก็ต้องเดินกลับอย่างเดียว
เดินกลับ แล้วใช่ว่าจะใกล้ๆนะ
ไกล
ไกลถ้าจากเอ็มสแควร์ไปลำดวนใช่ไหมก็ประมาณสองกิโลกว่า
ไกล
โอ้เราออกกำลังกายลูกวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โหสองกิโล ถ้าสองกิโลกว่าแบบทางลาบก็ไม่อะไรหรอกแต่ขึ้นเขา
ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวปอหลงต้องไปเที่ยวปีนเขาเยอะ chiang rai นี่ภูเขาทั้งนั้นปอหลงต้องออกกำลังกาย
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใครขับรถผ่านก็เจอ entertainment ต้อนรับราวกับว่าเราเป็นนักการเมืองตอนนี้เหมือนเพื่อน mate เราจะโทรมาแล้วนะเดี๋ยวขอ ขอธุระก่อนอันนี้คือหอลำนวนหนึ่งที่จริงแล้วมีสี่คนแต่ที่คุยกันตอนแรกว่าคืออีกที่เหลือนอนบ้านหมดมีที่มาจากสกลที่นอนที่เนี่ยแค่คนเดียวเท่านั้นและอีกคนหนึ่งบ้านอยู่พะเยาตอนนี้มีเป็นสามแล้วใช่ไหม รวมเราด้วยก็สามคน อีกคนหนึ่งไม่แน่ใจแต่น่าจะมาทีหลังรอบสามรอบสี่อ่ะอันนี้คือล็อกส่วนของเราเดี๋ยวต้องไปซื้อแม่กุญแจ เตียงเราอยู่ตรงนี้ข้างล่างห้องน้ำเออถ่ายดูได้ส้วมแล้วก็ฝักบัวอันนี้คือกฎคร่าวๆส่วนกลางตรงนั้นคือดงดีจัดคือใกล้ส่วนกลางเวอร์อะ เปิดไปปุ๊บเจอธรรมชาติสวยงาม แล้วก็เป็นป่านที่ตากผ้าตรงนั้น รู้สึกให้ฟีลเหมือนค่ายทหารเลย เราจะรอ เมด นะครับผม อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าว ที่ตลาดก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเราไปช้ากว่านี้ร้านได้ปิดหมดแน่ เลิศทุกคนเลิศตลาดเย็นมอฉัน มีอาหารหลากหลายนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดวันของที่ตลาดมาอย่างเงี้ย ผมจะขึ้นเอาไว้นะครับผม ตลาดในมอเปิดวัน
จะเปิดวันพุธกับวันศุกร์
ตลาดหน้ามอเปิดวัน
จะเปิดวันจันทร์กับวันพฤหัส
จัดมาแล้วหนึ่งปลาดอลลี่แซบห้าสิบบาท ที่จริงมันชุดละยี่สิบแต่เห็นมันมีน้อยแล้วก็เออเหมาหมดเลยก็ได้ มันมีเสื้อผ้าเลยทุกคน แต่ว่าที่ได้ยินมาคนเขาไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าซื้อแต่ของกิน ค่าเสียหายวันนี้หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวจะหาอีกอย่างเพิ่มแล้วก็กลับหอกันเลยนะครับผม โอเค เมื่อกี้ตอนอยู่ตลาดนั้นเรารีวิวลวกๆเพราะว่าเรารีบซื้อไง อันนี้คือ ผัดมาม่าซอสโคชูจังปลาดอลลี่แซ่บแล้วก็นี่มันฝรั่ง เดี๋ยวมา unbox ทีละอย่างกันเลยเสียดายมันบ่มีกิมจิไม่มีกิมจิอ๋อ ลอยแรงนี่คนขายเขาให้เป็นสองถุงเลยเพราะมันเยอะมาก ดูดูชิ้น ปลาดอลลี่ไปซื้อที่ไหนรู้ไหมร้านไก่ทอด เอองงมากร้านไก่ทอดซื้อปลาดอลลี่ หลด เดี๋ยวมาถึงแล้ว ชุดนิสิตที่จริงใจเดี๋ยวไปเจอกันที่ M Square เลยนะครับผม ซัมเมอร์ซัมใจ อะไรวะสุ่มหมอ แรกสามารถเลือกคนต่อไปอย่าเลยกู เสียวแล้ว เสียวอะ ใครคือ สาม จังหวัด มาเจอคอมใหม่ ซื้อคอมมา มาเดี๋ยวลด ซี พี ยู Z ก่อน จะให้ดูว่าสเปคอะไร ตรงนี้ก็ออกไปก็จะเห็นเพื่อนเดินนะครับผมต้มมาม่ากันเลยคุณนะมื้อแรกในวันเรียนปากพื้นฐานที่กิน คนเดียว ตอนเย็นที่ มฟลเดี๋ยวจะไปนั่งเล่นตรงลานดาวนะครับ มดขึ้นละมั้งตรงนั้นนะ มดขึ้นละมั้ง
วิดีโอสวยมาก
ไม่น่าจะสวยเท่าไหร่
ถ่ายหมาได้ตั้งสามตัวไม่เลย
ผู้ประสบภัย
มึงขโมยรองเท้ากูเหรอ มึงกินเข้าไปปะเนี่ย
มาเล่นมาเล่นมาเล่นเพลย์เพลย์
สระผมยังลูก เงยหน้าลูก อะไรนะ
ไม่ใช่กูเคยติดมาก่อนไง
ขอโทษนะที่ผมกูเป็นอย่างนี้
ตัวแม่มากขอขึ้นห้องก่อน
ตัดไฟ สิบห้านาที ที่เขาไม่บอก อะไรเลยทุกคนนะ จู่ๆก็ตัดกูตกใจหมดเลยไม่น่าทำไมพัดลมดับก็เลยหวนคืนสู่ธรรมชาติ แม่งกันทั้งหอเลยไม่รู้ว่าทั้งหอหรือทั้งมหาลัยนะทุกคนนะอย่างน้อยกูก็มีพัดนี่แล้วกัน
金钱看齐。
กินใส่กันเวอร์มาก งานกลุ่มงานใจที่ไลบรารีกูเน้นสำรวจรอบนอกในอาคารกูเหนื่อยเดินนี่อ๋อลงอาหารไง
เอ้ยเอานั้นมาดิอันสุดท้ายมาดู
สิบห้ากิโลก็น้ำหนักกระเป๋าแล้วนะ
กระเป๋าที่ไม่ใช่เอามาถือแค่แขนข้างเดียวอะ
เออ
ถือเลยดิ
กูกลัวได้แตกเหลือเกินอ่ะ
เอาพอเลย
ได้อยู่
เฮ้ย
นี่เสียวตีน
โว้ยเสียวอะเสียวเสียวตก
โอ้ยหนัก
แขนหัก
สักพักร่วง พอยกได้อยู่แต่มันเจ็บข้อมืออยู่
โอ้กูยังไม่ขึ้นเลย
เออแปด เก้า เก้า สิบ
ยกตัว
กูว่าดัมดัมเบลน่าจะเล่นมึงอ่ะโอ้โหเสียงเสียงทรมานมากกูว่าดัมดัม
มูลค่าได้จะทักแค่ผม เบาๆหน่อย
ก็เอ๊ะทำไมมันมาจ้องหน้าวะก็แปลก ระบบจะปิดไม่ให้เรียนตั้งแต่วันศุกร์หน้าหลังสี่โมงเย็นเป็นต้นไป อันนี้ซ้อมอยู่ อันนี้จะเป็นของจริงแล้วนะ ถ้าใครจะกด rerun เนี่ยก็คือตามออเดอร์หลังจากนี้แล้วนะ three two one
น้องบุ้งเนี่ยนะอืมรอรอแป๊บหนึ่งไอ้หนู
How will you become better of your yesterday self นะ When you get into the normal semester with other teachers อะไรเงี้ย I won't be there to help you anymore. Some teachers will be demanding, some teachers may be uh, kind and perhaps do not tell you anything but let you get high score without knowing what to improve by yourself. For my class นะครับ I would like my students to become great and professional in the future. I know that sometimes someone may be an introverted and you feel hard to do something like this, but you cannot escape. Sometimes you have to sacrifice. No pain, no gain, right?
วิ่งแบบใดวะ
ก็เขาอยู่แพร่เหรอ อยู่แพร่เหรอ ไม่ไม่อยู่อยู่ส่วนไหนของแพร่อะข้างในในเมืองแถวกาดปะ
อ่า
กาดเขาเรียกกาดอะไรวะ
ตอนนี้คือเพิ่งกลับจากโรงเจ ไปโรงเจมาครับ ชัด
ชัดเลยเหรอ
เอออยู่ข้างนอกเลย
บอกแล้ว อันนี้เป่าเบานะ
เออ
อันนี้คือเป่าแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป่าดังก็บอกเลยลำดวนสามก็ได้ยิน
ทำไมต้องหนีล่ะ ลูกตกท่อแล้วลูก เฮ้ย ไอ
มันจะมีอยู่ lesson หนึ่งที่อาจารย์สอนเรื่องวิธีการเช็ค error ง่ายๆ อะไรบ้าง วันจันทร์เงี้ย ลองเช็คพวกนี้ซิ
ว้า
Final exam
โอ้โห แต่ละท่าแต่ละคนนะครับ จุ๊บเหม่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะ
ทุกคนคลิกท่า pose ที่เป็น pose ที่มี story สามสอง หนึ่ง ปิ๊บขยับเอาใหม่
เมื่อย มันหวานมาก
มันหวานมาก
ปวดหลังนะ
ปวดหลังนะ เหมือนกัน
อย่าตายนะ
อย่าตายนะ
สรุปของรุ่นพี่นะครับ เตรียมสอบเตรียมสอบ
ในคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นชีวิตหลังจากช่วงที่เรียน ไอ อี อี เสร็จ แล้วก็เป็นช่วงที่เปิดเทอมเทอมหนึ่งนะครับ ผมรับรองเลยว่าชีวิตหลังจากนี้คือ Game start ของแท้เลยนะทุกคนนะ อันนี้แค่เบาๆแต่คราวหน้าคลิปหน้านั้นเราจะเจอช่วงชีวิตอันน่าเศร้าของมหาวิทยาลัย ไม่รู้ว่าน่าเศร้าหรือเปล่านะทุกคน แต่ก็ enjoy ครับฟู